ปั๊บมันไม่มีทางออก จะไหลย้อนก็ไม่ได้ เพราะว่าไอ้ตัวน้ำหนักจากข้างบนลงมา มันก็เลยออกช่องนี้ ไอ้วาล์วข้างในก็จะเปิด แล้วมันก็ออกช่องนี้ พอออกปั๊บวาล์วปิด น้ำไหลมาเติม มันคล้ายๆกับไอ้ระบบดูดอัดระเบิดทรายคล้ายๆเครื่องยนต์อ่ะ
แต่มันออก
แล้วก็ถ้า
ตัวนี้มันเรียกว่าเช็ควาล์ว
ไอ้รูเล็กๆอ่ะที่น้ำพุ่งออก
ใช่
ถ้าปิดก็คือเครื่องมันก็ดับ มันอาการมันก็คือมันต้องมีการหายใจด้วย หายใจเข้าหายใจออกอ่ะ
แล้วมันมีพังไหมเนี่ยอาจารย์
ไอ้
มีพังเป็นไหม
มัน ถ้าพังไม่เป็นก็จะใช้ตัวนู้น
พังก็คือรั่ววาล์วรั่ว
ตัวนู้นพังแล้วก็เลยมาใช้ที่นี่
ตัวนู้นนี่น่าจะใช้มาเจ็ดปีนะหกปี แต่จริงๆมันก็ยังใช้ได้
อ๋อแล้วเป็นเป็นถังอะไร
อายุใช้งานประมาณกี่ปีครับ
ตัวนู้นเจ็ดปี ตัวนี้ปีที่สองใช่
สองปี
ที่ที่มันเสียมันเสียตรงไหน
สามปี
ตัวทำงาน
อ่ามันแค่เราแค่มันเสียตรง
ตัวตัวตัวจริง
ระบบภายในมันพวกลูกยางพวกอะไรข้างใน
เราต้องเปลี่ยน
แต่ถ้าเปลี่ยนอะไรก็ใช้ได้
ไอตัวเช็ควาล์วมันอาจจะไม่
ครับ
ไม่เอา
ก็แสดงว่าประมาณสักสิบปีได้นะถ้ามันไม่เสีย
ตัวที่สาม มันสองหมื่นครึ่ง
สิบปีได้ครับ
พวกท่ออยู่ตอนนี้หมุนท่อเกิดแบบนี้
อย่างตอนหน้าแล้งก็น้ำทิ้งปั๊บเราก็เลยขุดบ่อไว้
ก็ เกือบ สามหมื่นอยู่แล้ว
เก็บน้ำที่ทิ้งแล้วก็ติดโซลาร์เซลล์เพื่อดูดลงแทงต่อ
อืม
แต่ถ้าเราจะติดโซลาร์เซลล์เพื่อดูดขึ้นไปข้างบนเลยมันต้องใช้แผงที่เยอะขึ้นอีก
ใช่ต้องมีแปดแผงอ่ะ
ทีนี้ก็เลยเอา แผงแค่พอให้ดูดขึ้นมาแค่ตรงนี้เพราะต่ำแค่หนึ่ง
แต่ตรงตรงบ้านมันมีรีสอร์ทด้วยใช่ไหม
เพราะโซลาร์เซลล์ก็ต้องใช้ปั๊มชักนะ ช่วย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 ได้ ปั๊มชัก
โอกาสหน้าต้องให้อาจารย์ต๋องถอดตัวนั้นเนาะ แล้วก็ไปวางไว้ข้างบนเนาะดูกลไกมันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เผื่อไปต่อยอดได้ฮะนะครับเอาที่ตัวที่เราไม่ได้ใช้อ่ะ
ได้
แต่ว่าผมว่าต้องใช้โซลาร์เซลล์ปั๊มชัก
มันมีความสามารถในการส่งได้ประมาณในแนวดิ่งตัวนี้ได้เกือบร้อยเมตรอะ
โอ้ยไม่ต้องใช้แผงเลย
ครับอืม
ระยะทางก็ประมาณสักสองกิโลได้
อ๋อ
อยากมีบ้านบนเนินไง
ครับนี่ก็คือเกร็ดความรู้นะฮะที่ อ่าสวนอะไรในกอไผ่นะครับ ก็มีความหลากหลาย อ่าในเรื่องของพื้นที่ เอ่อระดับพื้นที่สเต็ปพื้นที่ นะครับ แล้วก็ยังมีในเรื่องของเอ่อ
เราไปได้
สายพันธุ์ไผ่
ถ้าเราจะให้มันกระแทก
แบบต่างๆนะฮะ
ขึ้น แรงกว่าเก่านี่เราต้องปรับลงหรือปรับขึ้น
ตอนนี้เรา เอา ลอกอะไรนะเรา
ตัวนี้มันจะเป็นตัว
ล่อเลยทำงานไปเออ
จับ
มันจะได้หายกันหน่อย
เพื่อให้ตัววาล์วปิด
มันงงขายมันงง
ที่กระแทก
จะจับช้าง
มันกว้างขึ้น
เราเหลือ
เพื่อให้น้ำที่ออกมากระแทกได้แรง
จะจามดู น้ำแข็งเลย
เฮ้ยเสียตั้มกลับแล้วเหรอ
ดันดันเยอะขึ้น ไม่ได้ทำวันนี้หรอก
พอมันดันแรงขึ้นปั๊บ
แบบที่เรือ
เวลามัน
ที่เห็นว่าจะไปเที่ยวไหน
ขึ้นมาติดปั๊บ
หรือว่าที่เสือ
น้ำมันจะ ย้อนกลับไม่ได้ มันก็จะ
อ๋อแล้วก็ลงไปที่เสือ
ลอดเข้ามาในตัวนี้ พอลอดไปตรงนี้ปั๊บ ตรงนี้มันจะมีวาล์วอยู่ตัวหนึ่ง มันจะลอดขึ้นไปได้
เขาอยากเอาน้ำ
พอลอดขึ้นมามันโดนอากาศในนี้ อัดกลับ
เข้าไปนี่เข้า
อากาศในนี้อัดกลับปั๊บวาล์วตัวนั้นมันก็จะปิดแทน
เขาจัดการได้ทุกอย่างไงน้ำไม่ให้กระเด็นตลอดเลย
พอวาล์วปิด มันก็จะส่งออกไป
ทำได้ดีมาก
เหมือนเหมือนระบบยางในรถยนต์เนาะระบบสูบสูบพักเหมือนกันไหมฮะ ไอ้สูบจักรยานที่มีพักอ่ะ
แต่เขาทำ
ไอ้ตัวดึงเข้าก็ดึงเข้าแล้วก็อุดไว้แล้วก็ส่งต่อ
อ่าใช่ครับใช่ครับคล้ายๆ
เนาะเนาะกลไกน่าจะ เทียบเคียงได้
ไม่รู้ตามไม่รู้เขาสวนไผ่เลยนะ
ไอ้สูตรแบบนี้นะ
ขอ
ใช่ เออ
แซวมันแซว
<laughs> โอเคครับโอเคครับเนาะอันนี้ก็คลิปนี้ประมาณห้านาทีนะให้พี่น้องเห็นถึง การทำงานของตะบันน้ำถ้าอยากทราบก็ให้อาจารย์ต๋องบรรยายเนาะเพราะผมไม่เข้าใจกลไกฮะ นะครับมีโอกาสแวะมาก็สวนอะไรในกอไผ่นะครับเข้ามาดูได้นะตรงนี้ก็จะ มีหลายแบบหลายอย่างให้เราได้เรียนรู้นะฮะนะครับขอบคุณครับ